เป็นวิวที่บอกกันเลยว่า โอ้โห สุดยอด งามหลายพี่น้อง งามหลาย บนถนนหมายเลข 1 นะฮะ แยกไปอำเภอลี้นะฮะ ลำปางอีก 85 กิโลเมตร สวัสดีครับผม ตอนนี้นะฮะ อยู่ที่จังหวัดตากพี่น้องเอ๋ยนะฮะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะ ไปถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะ อยู่ที่กรุงเทพเมืองใหญ่ กรุงเทพเมืองไทยนะฮะ ตอนนี้เข้ามาที่ต่างจังหวัดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะ จะไปเกาะคาเด้อนะฮะ จะไปในเขตพื้นที่ของ จว จังหวัดลำปางนั่นเอง หลายๆ ครั้งที่บ่าวโบ้เองได้เดินทางออกต่างจังหวัด ก็สิบันทึกภาพบรรยากาศการเดินทางของตัวเองไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ภาพใดที่คิดว่าตัวเองได้เห็นได้สัมผัสนะฮะ ก็ถือว่าจะเอาภาพบรรยากาศเหล่านั้นมาฝากต้อนทุกท่าน ตอนนี้บ่าวโบ้จะข้ามไปในเขตตัวจังหวัดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะ จังหวัดตากนะฮะ หลังจากที่เดินทางเนาะพี่น้อง มาจากกำแพงเพชรนะ ตอนนี้นะ จะข้ามแม่น้ำนะฮะ แม่น้ำอีหยังก็ลองติดตามเบิ่งกันละกันท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ ว่าจะเห็นคือจั่งบ่าวโบ้เห็นหรือบ่ โอ้ มุมนี้ มุมนี้ มองไปไกลๆ จะเป็นถนนนะ ถนนที่บอกไว้เลยว่า จากสายตาเบิ่งคือจั่งยาวไกล โอ้ พี่น้องเอ๋ยนะ เสาไฟที่เห็นแล้วก็ออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ เส้นทางเสาไฟมีตลอดเลยพี่น้องเอ๋ยนะ อยากให้ท่านผู้ชมได้มาเบิ่งนำบ่าวโบ้เด้ สำหรับท่านใดที่บ่เคยนะฮะ หรือว่ายังบ่ทันมีโอกาสได้มาถนนเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าพวกเฮาอยู่ในเขตของจังหวัดตากแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้ย ด้านหน้าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงเด้ท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ นี่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิง เบิ่งด้านล่างจักหน่อยก่อน มีอีหยังเป็นตาน่าตื่นตาตื่นใจ บ่มีก็แล้วไป แต่ว่ามีเด้พี่น้องเอ๋ยนะ พู้น แม่น้ำปิงเนาะ โอ้ พี่น้องเอ๋ย ใสนะ น้ำใสเย็นเลยตอนนี้พี่น้องเอ๋ยนะ ถือว่าช่วงที่น้ำป่าไหลหลากกะผ่านไปแล้วพี่น้องเอ๋ยนะ หน้าฝนผ่านไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าแล้งนะฮะ ฤดูจะใกล้ปีใหม่มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ จากสะพานลงมากะถือว่าเข้ามาในเขตพื้นที่แล้วพี่น้องเอ๋ยนะ พื้นที่ที่เป็นแยกเนาะพี่น้องเนาะ แยกที่จะไปวังเจ้าเนาะพี่น้อง เลี้ยวขวา ด้านซ้ายไปในตัวเมืองอีก 3 กิโลเนาะ แล้วก็เชื่อมต่อไปที่ลำปาง มุ่งหน้าจังหวัดลำปาง นี่เลย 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 ถนนพี่น้อง ถนนนะฮะ จักเป็นแนวใดนะฮะ ถ่ายแต่ถนนมาฝากต้อนกันว่าซั่นนะฮะ ก็อัปเดตบันทึกการเดินทางเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าคั่นกลางเวลาไว้นะฮะ จะพาท่านผู้ชมนะฮะ ออกจากกรุงเทพเมืองใหญ่เมืองศรีวิไลเนี่ยฮะ มาที่ต่างจังหวัดของประเทศไทยอีกแล้ว อีกแล้วนะฮะ โอ้ อันนี้แยกพี่น้องเอ้ยนะ แยก สามแยก สามแยกนะครับ ไปวังเจ้าเนี่ยฮะ บนถนนหมายเลข 104 เนาะพี่น้องเนาะ นี่ มีบิ๊กซีนำเด้นะ จังหวัดตากนะฮะ โลตัสก็มีด้านซ้ายมือ อันนี้จะมีเขื่อนภูมิพลนะฮะ ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกรนะฮะ เมืองป่าไม้และ หยังแล้ว จักหยังแล้ว ลืมไปแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมแล้ว ลืมแล้ว เอ้า ไปพี่น้อง ไป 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 ถือว่าถนนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่เลนเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะ ตามที่บ่าวโบเห็นนะ จุดนี้นะครับ ฝั่งนี้มุ่งหน้าไปทางเข้าไปในเมืองนะ อีก 3 กิโลเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลย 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 เปลี่ยนบรรยากาศกันแล้วกัน มื้อนี้พาท่านผู้ชมเดินทางนะฮะ รวมทั้งตัวบ่าวโบเอง ก็ถือว่าหนาวอยู่เด้ ตอนนี้หนาวอยู่เด้ ขึ้นชื่อว่าจังหวัดตากนะพี่น้อง ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะ เป็นสถานที่โบราณนะ จะมีตรอกนะฮะ ตรอกบ้านจีนเนาะพี่น้องเนาะ จะมีอยู่ในชุมชนด้านในนะ หอเกียรติคุณเนี่ย ชมทิวทัศน์ริมปิงพี่น้องเอ๋ยนะ จะมีให้เห็น ขึ้นชื่อว่าจังหวัดตากท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ จุดที่นักท่องเที่ยวนี่ครับไปเที่ยวหลายก็คือจะเป็นแม่สอดเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว ปั๊มน้ำมันก็มีใหญ่โตมโหฬาร Welcome to ตากพี่น้องเอ๋ยนะ เอาเบิ่งว่าบ่าวโบจะพาพี่น้องไปฮอดไสนะ เปลี่ยนบรรยากาศกันแล้วกัน เบิ่งถนนหนทาง นี่แหละคือประเทศไทย ประเทศที่บอกได้เลยว่าศิวิไลนะฮะท่านผู้ชมครับ ประเทศที่มีแต่รอยยิ้มเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศที่หลายๆ คนทั่วโลกอยากจะมาเที่ยว อยากจะมาเยือนเด้อทุกท่านเนี่ยฮะ สำหรับถนนเส้นนี้นะ ถือว่าเชื่อมต่อไปที่จังหวัดลำปาง เชื่อมต่อไปที่จังหวัดลำพูน แล้วก็เชื่อมต่อไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ คือเป้าหมายที่หลายๆ คนอาจเลือกใช้เส้นทางนี้ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ด้านซ้ายมือบ่าวโบนะ จะเข้าไปจังหวัดตากนะ ตัวจังหวัดเนาะ ถนนหมายเลข 1400 นะฮะ ตรงไปลำปางนะฮะ บนถนนหมายเลข 1 นะฮะ เลี้ยวขวาไปสุโขทัย ถนนหมายเลข 12 นั่นเอง เส้นทางหน้าฝนเส้นทางหน้าแล้งอาจจะแตกต่างกันท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ จังหวัดตากมี ไม้กลายเป็นหินพี่น้องเอ๋ยนะที่มีความยาวที่สุดในโลกเนาะพี่น้องเนาะ สมบูรณ์เลยนะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเที่ยวนะฮะ โอ้มองไปไกลๆจะเห็นเหมือนภูเขานะมีหินนะฮะ จากสายตาที่มองไป ไปไสมาไสก็แล้วแต่นี่คือถนนประเทศไทยดีทุกเส้นทางดีตลอดเนี่ยขอบอกกันเลยว่าดีอีหลีเนี่ย เอามองไปไกลๆมุมนี้ถนนยาวอีหลี ยาวอีหลีเนี่ยเอาแซงขวาไปจักหน่อยเนี่ย เมื่อเห็นว่าข้างซ้ายปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถชิดซ้ายได้ นะครับ โอ้ยอ่อนซ้อนอีหลีอ่อนซ้อนประเทศไทยอยากให้บ่าวต้นกับบ่าวแจ๊บ แต่ไม่เห็นเด้นะฮะอีก16กิโลเมตรฮอดนะฮะ อำเภอน่าจะเป็นบ้านตากเนี่ยอำเภอบ้านตากเนาะน่าจะแม่นนะ โอ้มุมนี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 ้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ปาโธ ก็เป็นความตื่นเต้นอีกความตื่นเต้นแบบหนึ่งเนี่ยหลังจากที่ บ่ได้มาโดนได้บาโบก็ได้ โอ้ ขอยืมคำเว้าสาวบอนมาแน่พี่น้องเอ๋ยนะ โอ้ ว้าวไทยแลนด์ว่าซั่นนะ ละว่าซั่นเนาะสาวบอนละมักว่า ฝากคลิปนี้ไปให้เพิ่นได้เห็นให้เพิ่นสัมผัสนี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยอาจจะบ่เว้าแซะบ่เว้ากลายไปหาผู้ใดที่ให้เกิดข้อความ ขุ่นข้องหมองใจกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่พอแล้วพี่น้องพอแล้วสถานที่ที่บอกเลยว่า ฮะ พี่น้องเลยนะมีปั๊มน้ำมันพีทีนะฮะ เดี๋ยวจะบันทึกภาพให้ท่านผู้ชมได้เห็นอีกด้านหน้าพี่น้องว่าจะเป็นเฉดเช่นไร ຄືຈະສັງເກດເຫັນໄດ້ວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍນະ สองข้างทางนะ ต้นไม้จะเป็นเหมือนต้นไม้แห้งๆ เนาะพี่น้อง ระวังไฟป่ากันนำเด้อนะ ซอยกันเบิ่งแยงพี่น้องเอ้ยนะ โอ้ มองเห็นภูเขานะ อยู่ยอดภูเขานะ จะเป็นเหมือนหมอกหรือหยังพี่น้องเอ้ยนะฮะ ขุ่นๆ นี่ฮะ น่าจะเป็นหมอกนะ เพราะว่าอากาศก็หนาวๆ เด้ โอ้
แซงบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ รถหลังมาเร็ว
เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มองไปไกล มองไปไกลจะเป็นถนนนะ
เบรกก็บ่
โอ้ย เนาะพี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้ย เส้นไฟพี่น้องเอ้ยนะ เสาไฟก็มีนะ ข้ามไปเส้นทางนะ แต่ที่ท่วมอีหยังตอนนี้ก็ถือว่าแบบกะวักกะเวอแล้วตอนนี้ จักสิว่าจั่งใดดี บ้านน้ำดิบ อำเภอเถินนะฮะ ลำปางตรงไป ฝั่งนี้ก็เป็นถนนเด้ อยากจะบอกกันเลยว่าถนนนี่เชื่อมต่อกันไปได้เบิดประเทศไทยเนาะ นี่คือถนนหมายเลข 1 นะฮะ โอ้ ว้าว จากหน้าจอเนี่ยฮะ เหลียวเบิ่งเห็นถนนกว้างๆ พี่น้องเอ้ยนะฮะ ห้วยแม่ปะแมะนะ โอ้ เหมือนไฟไหม้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะ เบิ่งจากด้านซ้ายนะฮะ ด้านล่างเหมือนจะเป็นแบบว่าไฟไหม้เนาะ บ่าวโบ้ก็เห็นเป็นแบบคือจั่งแบบดำๆ มองข้างซ้ายของป่าที่เหลียวเข้าไป มองไปไกลๆ ด้านหน้าก็จะเห็นถนนเด้ โอ้ สีสะท้อน สีสะท้อน แสงสะท้อน สะท้อนแสง ตอนนี้บ่าวโบ้เองก็อยู่บนถนนหมายเลข 1 พี่น้องเอ้ยนะฮะ มุ่งหน้าไปทางลำปางเนาะพี่น้องเนาะ ตรงกิโลเมตรที่ 545 นะฮะ ตรงหน้าก็จะเป็นโรงพยาบาลนะฮะ อำเภอบ้านตากนะครับ แล้วก็จะเป็นอุทยานไม้กลายเป็นหินเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลบ้านตากนั่นเอง ก็ถือว่าแนะนำอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยท่านผู้ชมครับ เป็นแหล่ง ศึกษาก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับนักเรียนที่เดินทาง หรือว่า นักท่องเที่ยวที่อยากมาเที่ยว ก็ เหมาะเลยนะฮะสำหรับการศึกษา ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นอุทยานไม้กลายเป็นหิน เป็นวิวที่บอกกันเลยว่า โอ้โห สุดยอด งามหลายพี่น้อง งามหลาย บนถนนหมายเลข 1 นะฮะ แยกไปอำเภอลี้นะฮะ ลำปางอีก 85 กิโลเมตร อำเภอสบปราบอีก 34 กิโลเมตร พี่น้องเอ้ยนะฮะ บ่าวโบ้จะเดินทางไปที่ อำเภอเกาะคา ในเขตพื้นที่จังหวัดลำปางนั่นเอง ว้าว มองไปไกลๆ เห็นภูเขาใหญ่ เห็นภูเขาใหญ่ สวัสดีทักทายพี่น้อง สำบายดีทุกท่านเด้อนะฮะ มื้อนี้บ่าวโบ้อยู่ในเขตพื้นที่ของ จังหวัดลำปางแล้ว จังหวัดลำปางแล้ว ก่อนหน้าอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดตาก ตามป้ายบอกทางนะฮะ วังชิ้นนะฮะ เลี้ยวขวา บนถนนหมายเลข 1124 ถนนหมายเลข 1 ตรงไปสบปราบ ลำปาง สบปราบนี่คืออำเภอเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยฮะ อันนี้คือแยกวังชิ้นนะครับ โอ้ ออนซอนคือกันเด้ ถ้ามาหน้าหนาวกะจะเป็น เช่นนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว ลำปางเชียงใหม่ ตรงไปตรงไป บันทึกการเดินทางของตัวเองก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ สำหรับท่านใดที่มักการเดินทาง สำหรับท่านใดที่ มักการท่องเที่ยวนะฮะ และก็สำหรับท่านใดที่ ใช้ถนนหนทางเส้นนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ฝากทักทายสำบายดีกันแน่เด้อ กันแน่เด้อ หนุ่มลาวบ่าวโบ้นะฮะ ก็ถือว่าได้มีโอกาสมา เยือนและก็มา สัมผัสนะฮะ กับสถานที่แห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่คิดบ่ฝันว่าในชีวิตโอกาสตัวเองจะได้มา อยู่จุดนี้นะ เป็นความดีใจนะ ขอบคุณเมืองไทย ขอบคุณคนไทย ขอบคุณ สิ่งดีๆ นะฮะ ที่ประเทศไทยได้ให้นำเสนอเนาะพี่น้องเนาะ ตามเส้นทางก็บอกกันเลยว่าจะเป็นป่าต้นไม้ที่สูงใหญ่นะฮะ นี่แหละคือประเทศไทย ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ เน้นรักษาเนี่ย ไม่เน้นทำลาย นี่แหละคือประเทศไทย อันนี้จะเป็นเขตอันตรายไฟฟ้าแรงสูงนะครับ โอ้ ไฟฟ้านี่มาจากไสเนาะ ไฟฟ้านี่เนาะ คือจั่งมีไฟฟ้าแรงสูงเด้ ไฟฟ้าแรงสูงเด้ โอ้ เงิดคือกันเนาะพี่น้องเนาะคนไทยเนี่ยเพิ่นสามารถผลิตไฟฟ้าส่งไปไกลหลายกิโลเมตร เพื่อให้มีไฟฟ้าได้ชมใช้กันนั่นเอง คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปสั้นๆบางเทื่อก็ยาวแหน่จักหน่อย โอ้ประเทศไทยยามแลงๆยามแลงๆสวัสดีทักทายทุกท่านนะฮะวันที่29เดือน1นะฮะมกราหรือกุมภาก็บ่แน่ใจเดือนนี้กรกฎา
มกรา มกรา
มกราคมนะฮะวันที่1มกราคมปีพ.ศ. 2568วันที่29มกราเนาะพี่น้องเนาะ2568นั่นเอง วันนี้เป็นวันตรุษจีนได้พี่น้องเอ้ยเนี่ยหลายๆท่านก็จะไปถ่ายงานตรุษจีนที่เยาวราชนะฮะ นี่บ่าวเองก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปวิดีโอ ต่างจังหวัดโดยที่ มีเวียกมีงานนะที่ ยังบ่ทันแล้วนะครับ624ตรงที่หลักกิโลเมตรถนนหมายเลข1นะครับ โอ้ กำลังขึ้นเขากำลังลงเขาพี่น้องเอ้ยนะฮะตอนนี้บ่าวโบก็อยู่ในที่สูงๆก็ว่าได้เนาะ เหนือน้ำจากทะเลจักกิโลเมตรเด้บ่าวโบก็บ่รู้เนาะถือว่าการเดินทางของตัวเองนี่บันทึกไว้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ท่านใดที่มีข้อมูลในเรื่องราวก็ฝากบอกฝากเว้าตอนพี่น้องบ่าวโบแนวซั่นนะฮะ มาเที่ยวเนาะพี่น้องบ่ได้มาเพื่อจะ บอกสอนเนาะพี่น้องเอ้ยนะบางท่านก็ที่ว่าบ่ฮู้จักก็ยังเอามาลงคลิปว่าซั่นนะฮะ ขอย้ำขอย้ำนะฮะ ขอเตือนขอเตือนมาสั่นเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยนะบันทึกการเดินทางเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอลงคลิปเนี่ยสิ่งไหนที่บ่ฮู้สิ่งไหนก็ต้อง บ่ถูกต้องก็ฝากเรียนรู้นำพี่น้องคนไทยแล้วก็แล้วกัน เอ้ยหนทางบนภูเขาพี่น้องเอ้ยนะฮะ นี่คือภูเขานี่คือถนนหนทางห้วยแม่ทอมนะฮะด้านล่างนะฮะเป็นขวาขามเด้อพี่น้องเด้อขวาขามห้วยแม่ทอม เอ้ยพี่น้องเอ้ยนะด้านซ้ายก็ถือว่ารถแล่นไปด้านขวาก็ถือว่ารถแล่นลงมา สวนกันไปเนาะพี่น้องเอ้ย เอ้ยมองไปไกลๆ อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนประเทศไทยอ่อนซ่อนอีหลีอ่อนซ่อนอหลอ อ๋อโธ่ มองไปไกลๆมองไปไกลๆเห็นภูเขาใหญ่ ถัดลงมาถัดลงไปเป็นถนนใหญ่กว้าง มองไปไกลสุดสายตาบอกเลยเด้อว่า อลังการตื่นตาตื่นใจสำหรับตัวเองเนี่ยมายามใดก็เป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ จักสิว่าจังไดเนี่ยอ่านเบิ่งบ่จริงใจ <laughs> บางท่านก็ว่าโอ้มายามใดก็ตื่นเต้นมายามใดก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ เจ้าอยู่ประเทศไทยหลายปีแล้วยังตื่นเต้นอยู่บ่ มีวัดพี่น้องอ๋อบ่แม่นวัดพี่น้องเอ้ยเป็นสำนักนะฮะ พระพิฆเนศนะฮะนครเถิน ງຶດອີ່ຫຼີ ວ່າບໍ່ງຶດນະ ງຶດປະເທດໄທນະ ถนนหนทางหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยนะ เชื่อมต่อกันไปได้หมดนะ เพราะว่าเหนือกลางออกอีสานใต้นะฮะ มีเบิดนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะฮะ เส้นทางทางภาคเหนือของประเทศไทย จักสิไปถ่ายคลิปไสพี่น้องเอ้ยนะฮะ บ่ฮู้จักหม่องไปนะ เพราะว่าตัวเองก็ถือว่าเดินทางมาเฮ็ดงานไปตามเส้นทางเรื่อยๆ ไปตามเส้นทางเรื่อยๆ เก็บภาพบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศ วัดภูนเรศนะครับ เห็นป้ายบอกทาง อำเภอสบเติน บ้านสบเติน ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาตินะฮะ ถ้ายามฝนก็จะเขียวขจี ถ้ามาฤดูนี้ก็จะบอกว่าใบไม้ก็ถือว่าแห้งหล่นเนาะพี่น้องเอ๋ย บ้านแม่ถอด ห้วยโป่ง นี่ที่ตัวเองชื่นชอบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สงสัย โอ้โห เสาไฟอยู่ในป่า ยามมื้อแลงมาก็ให้แสงสว่าง ให้แสงสว่าง โอ้ ประเทศไทย เชียงใหม่อีก 160 กิโลเมตร ยาวไป ยาวไปพี่น้องเอ๋ย โอ้ ออนซอนถนนเนี่ย เฮ็ดขึ้นภูเขาป่าไม้ เพิ่นคือเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย ประเทศไทย งึดคือบ่าวโบ้บ่น้อนะฮะ <laughs> งึดเด้ งึดเด้ งึดอีหลี งึดอหลอ งึดกะเดี้ย งึดกะเลาะ นี่ จะลงเขาแล้ว จะลงเขาแล้ว มีตอนขึ้นแล้วก็มีตอนลง มีตอนลงแล้วก็มีตอนขึ้น โอ้ เสาไฟ เสาไฟอีกแล้ว เสาไฟอีกแล้ว เสาไฟอยู่ในป่า เสาไฟอยู่ในภูเขา มองไปไกลๆด้านซ้ายมือจะเห็นเหมือนมีโรงงานพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อำเภอสบปราบอีก 17 กิโลเมตร สบปราบแล้วจึงคอยเกาะคา โอ้ โรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดเถินว่าซั่น โอ้เพิ่นใช้หยังเนาะในการผลิตไฟฟ้า